หนึ่งเล่มกริชที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแบกอหมึกอุณาโลมไปแล้วส่งงานให้ลูกค้าไปแล้วจริงๆแล้วเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มโปรโตไทป์เป็นเล่มที่ได้ทดลองทำก่อนที่จะทำงานของลูกค้า เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีใดๆด้วยกับ ร่วมพัฒนากับนายช่างนะครับถ้าถามทรงฝักนี้ว่าเป็นทรงฝักแบบไหนก็ จะมีของเก่าอยู่2เล่มที่เราเคยเห็นกันมาก็ลักษณะเป็นเหมือนฝักของซุนดังนะครับส่วนเล่มนี้ ฝักจะเป็นไม้กระบกนะครับเป็นปุ่มกระบกหรือว่าถ้ามลายูก็เปากีจัง นะครับสวยงามเลือกลวดลาย ได้อย่างสวยงามมากแล้วก็ ทำข้างบนนี้ก็จะเป็นมะเกลือนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงหน่อยหนึ่งข้างล่างนี้ก็มะเกลือ ฝีมือช่างยานะครับฝีมือช่างยา ด้ามนี้ก็จะเป็นไม้แก้วป่าทอง เป็นฝีมืออุสตายามา แล้วก็ดอกเกาะลูกถ้วยก็จะเป็นเงิน925ฉลุลาย แต้มไข่ปลา เรามาดูใบกันนะครับ ใบกิจนะครับโดยรวมๆทรงนี้ จะเป็นทรงแบกอนะครับทรงแบกอแต่มี เอวคอดแล้วก็ปลายลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะของหมึกดอง เป็นแบกอทรงหมึก ส่วนโคนเนี่ยเราใช้เป็นโคนของซาร่า คือลักษณะ มีงวงมีอาโกะมีหนามเตยเรียบร้อยนะครับ เหล็กพื้นฐาน จะเป็นเหล็กเกล็ดน้ำตาลทรายนะครับอันนี้ได้เป็นเกล็ดออกทองด้วยซ้ำแล้วก็ฝังคมรอบข้าง ถ้าจะสังเกตดูนะครับนี่ครับเหมือนกันกับเล่มก่อนหน้านี้ จะเป็นเกล็ดน้ำตาลทรายผิวสากเป็นเหมือน พุกไม้ หรือว่าเป็นกับเนื้อในลูกมะพร้าวนะครับ ใบอยู่ที่9นิ้วครับ9นิ้วพกพาสะดวก อันนี้เป็นเล่มโปรโตไทป์นะครับ ถ้าเล่มก่อนหน้านี้ที่ส่งงานลูกค้าก็จะใส่อุณาโลมไป สำหรับใครที่สนใจอยากจะครอบครอง กิจแบกอซูตงเล่มนี้ ก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับอันนี้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีแล้วก็ เพื่อการค้า ครอบครองเพื่อจำหน่ายสร้างสรรค์เพื่อจำหน่าย อันนี้ก็จะรัดเป็น ยานลิเภานะครับก็ฝีมือช่างยา ใบก็ฝีมือช่างยาด้ามนี้เป็นของอุสตยามานนะครับก็ประมาณนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้